สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC ช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะกับพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศทั่วไปเนาะนะคะ ในสำนักงานเพชรลำเพลินนะคะสิพามาแวบเบิ่งเวทีจักหน่อยครับพี่น้องคะเนาะนะคะ ตอนนี้เวทีเขากำลังตั้งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ อยู่กับ ลูกๆนะคะ ตอนนี้ลูกๆก็รอซ้อมนะคะ พี่น้องเฮานะคะ นั่งรอซ้อมกันนะคะ จะเข้าซ้อม โชว์ต่อไปเนาะนะคะ กับพาพี่น้องนะคะ ชมบรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เนี่ยแวบๆครับพี่น้องครับแวบๆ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 นะคะสำหรับเวทีเนาะพี่น้องเนาะนะคะพาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สวัสดีพ่อชาย เฮ็ดหยังน้อ เก็บสีบ่เก็บรายละเอียดสีบ่ไปแล้วค่ะไปแล้ว โอ้โห เอา ทำไรอ้วน
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนแห้ง
ฮ้อน ฮ้อนบ่
ฮ้อนแห้ง
เออ
อันหนึงก็ถือไลฟ์สดอันหนึงก็ของมาส่ง
บ่ ป๊าด พ่ออยากทาสีจังพ่อ อยากทาสีอ่ะอยากทาสีอ่ะสวัสดีค่ะ น้องอะไรนะ
ชินครับ
น้องชินมิแต่สิบอกว่าน้องอุ้มน้องอุ้มอยู่ข้างหลังก็เลยสิให้ เอิ้นผิดชื่อน้องอุ้มก็เลยสิให้ สร้างทา สร้างทาสีไหม โอ้อันนี้คู่แฝดพ่อฮัทค่ะ <laughs> สมาคือกันแห้งแถว เฮ้อ มาคือกันแห้งแถวแล้วพ่อเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน จ้ะ
พ่อรอกอลูก
โอ้รอก็จักหน่อยว่ะโอ้แม่นอยู่ดอกเพราะว่าลูกบ่ทันได้เมียก็เลยบ่รอซ้ำพอ <laughs> สวัสดีผู้บ่าวเมียปวงค่ะ อุ้ยออกซื้อเลยบาทนี้ตายบ่ โอ้ยอันนี้บอกกำลังใจ อันนี้บอกกำลังใจอันผู้ขายตำบักฮุง เบ้ยว่า เลยมาขายตำบักฮุงซื้อมื้อนี่บ่แม่นหยังเด้ ตั้งกันไปตั้งร้านอยู่ไว้อยู่ฝั่งพุ่นแหม แทนที่ร้านตำบักหุ่งสิออกมาอยู่สว่างเสวยแหม ให้ไปตั้งอยู่ทางในพู้นเนาะ
ใกล้ๆนะ อยู่หม่องเลยแล้ว
ไปอยู่หม้องเลยบ่พ่อ
แม่น
โพดเนาะโพดเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งโพดเนาะแม่ปวงเนาะเพิ่นมีแผนเพิ่นมีแผน
แผนเพิ่นหลายจ้ะ
เพิ่นมีแผนแผนเพิ่นหลายเออจอบเท่านั้นตั่วเจ้า
<laughs>
<laughs> เอาบ่ขิวติ
อยู่อากาศมันโล่งอยู่บ่หยัง
โอ๊ยปวดหัวแล้วตอนนี้ เข้ามาอั่น นี่ก็ปวดหัวแล้ว สวัสดีผู้บ่าว
สวัสดีครับ
เก็บรายละเอียดสีเหรอ กำลังเก็บรายละเอียดสีค่ะพี่น้องบ่าวนิว น้องคุณฝนนะคะ แฟนช่างสุก พู้นน่ะเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ทางพู้นสาวฝน สาวฝนบ้านนาไลฟ์สดอยู่
ยูทูบเบอร์เฮาหลายแฮงเนาะมื้อนี้
หมวกก็ว่าอันมีหมวกก็บ่ใส่แม่อ้วน
เออ คือบ่ใส่
ก็ยังว่าเอามาให้หยังบุเอาไปถิ้มไว้ไสบุบาดนี้
เออ เออ ก็เลยบ่ใส่หมวก
มื้อเช้าใส่อยู่
ก็เลยบ่ได้ใส่หมวก เข้าท่าเข้าท่าป๊าดเวทีแหมมาคักแท้
นั่นเห็นบ่นี่
คือมาคักแท้แหม
ร่างกาย
ขนลุกแล้วบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้ย่างขึ้นอยู่เดะนี่
ขนลุกเลยเหรอ
ตื่นเต้นบักคัก
ขนลุกเลยเหรอ
ป๊าดคือมักคักแท้ มาได้มักคักแท้ช่างสุกนี่แหม อ้วน
หือ
กูก็เป็นหมู่กับมึงเนาะกูจะเอาช่างสุกเป็นผัวซะบ่หือเลาคือเฮ็ดเวทีงามแท้
เอาติล่ะ อยู่ก็กินก็กินนำกันนอนก็นอนนำกันเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานหม้องเดียวกันก็คือบ่เอาผัวผู้เดียวกันซะน่ะ
เออ เออ จั่งว่า
อืม
มันติดกันหลายเอาผัวผู้เดียวกันเนาะเราเนาะ <laughs> ล่าสุดถามมาฮอดผัวหมู่ มึงจังบ่บัดนี้ขนส่งน้อย
กระปอมนี้
กระปอมอะไร ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบักคักเลย โอ๊ยน้องนางเอกบ่ทันได้เมืออยู่ตั่วนี่
มาฮอดแล้วค่ะพี่น้องนี่
เออบ่ทันได้เมืออยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องว่าอั่นโอเอกับอันพี่ขนส่งเข้ากันดีคักว่าซั่น <laughs> บ่มีหยังพี่น้องชวนกันกินแต่ข้าวเนาะเออ
<laughs> แม่กับลูกเนาะเออ แม่กับลูกเนาะพี่น้อง
ก็เป็นแม่กับลูกกันเนาะนะคะฝากติดตามช่องคุณแม่ขนส่งด้วยนะ
อืม ก็อยู่นำกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาอัปเดต
ลูกสาวบ่ทันได้เมืออยู่พี่น้อง
เวทีของเรานะคะ
อืม
เวทีใหม่ของเรา
ค่ะ แม่ก็มานี่ล่ะมาไลฟ์สดไอ้มาไอ้เฮ็ดคลิปแวบๆเฮ็ดคลิปแวบๆให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้า
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเรา ความคืบหน้าความเป็นอยู่ในสำนักงาน เฮ้อ เดี๋ยว ไปทางใดก็เห็นแวบๆอยู่ว่างหั้นนี่แหม เออ
กับทีมงานเพชรลำเพลินเพื่อจะไล่สดนะครับแต่ว่าวันที่9นะครับ
ข้อยคือเห็นแวบๆอยู่
ลำเพื่อนเฮากะ
มาแต่ทางใดล่ะ
โอ้ข้าเว้าอยู่พี่น้อง ไม่หยังอีก บอกว่าจบซ้ำแล้วฮอดไสแล้วบอกก็เลยสิลงสนเจ้าของในบัดนี้
ข่อยมักแกล้งเลาหม้องนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> บัดนี้อั่น
แบบนี้น้องน้อยบ่ไงน้อย
บ่แม่น้อยเนาะ
เว้านำเราปึ๊บเว้านำเราปึ๊บเลาก็สิหยุดไว้หยุดไว้แล้วเลาก็หลงว่าฮอดไส
วันที่เก้า
วันที่เก้าก็สิได้ไปหาเพิ่น
ว่ามันสวกันแต่เทิงเวทีว่าขาล่างยังมาสวกันอยู่นี่
<laughs>
วันที่เก้าเขาก็สิไปหาเพื่อนนะครับพี่น้องเนาะทีมงาน เพชรลำเพลินก็จะไป
<laughs>
ช่วยคุณแม่อยู่
โอ้ยอยากหัวพ่อใหญ่หลอย
คนที่กันไป
เอาพ่อคือโดดหน้าโดดหลังไวแท้เอาคือไปฮอดทางพู้นแล้ว อ๋อมันบ่ละเอียดติ ลูกชายเฮ็ดบ่ละเอียดเนาะต้องพ่อเฮ็ดจั่งละเอียดเนาะ
มันผสมสีบ่ทันื
อ ม
ก็เลยมัน
อืมแม่นอยู่ดอกสีนี้งาม
แม่สีกับลูกสีเนาะ
อิหยังแม่สีกับลูกสีนี่บ่แม่สีลูกสี ลูกสีนี่ทาพื้นไปก่อน
เขาบอกว่าห้ามญาติผัวกันพะนะอ้วน
ฮะบ่ยากเดะพ่อใหญ่สุขเลาจำเป็นเออเลาจำเป็นพะนะเลาเต็มใจ <laughs> ก็เว้าความจริงก่อนเนาะอ้วน <laughs> พ่อใหญ่สุขเลาจำเป็นพะนะ <laughs> พ่อใหญ่สุขเลาเต็มใจกูเดะเออ พ่อใหญ่สุขเจ้าคือบ่ปากแหน่ <laughs>
ตอนนี้เร่งอย่างเดียว
เล็งอย่างเดียว
เร่งหยังพ่อเร่งหยัง
ขาหายเบิด เบิ่งแน่อ้วนปกติปีกายมันมีขา
หือ ขาหายติ นี่ค่ะ
หายเบิด
ช่างสุขนะคะพี่น้องกำลังเลงว่าซั่นเลงอย่างเดียวเลยตอนนี้ว่าซั่นเว้าหยังก็บ่ได้บางหนึ่งหั้นนั่นเว้าดีดีบัดนี้เลงแล้ว
บ่ได้ครับ มันทำแล้ว
คำ โอ้นี่บ่นี่บ่ขานี่บ่พ่อ
แม่นขามันหายเบิดเลยจักไป
ขานี่แม่นบ่
แม่นขานี่
ไสเบิดเขาเอาเหล็กไปเฮ็ด
อ๋อ
บ่มีจักอัน
ไปใส่เบิดหายเบิดเลยแหมอ้วน
อ๋อเหล็กมันหายก็ได้
ปกติสิตัดมาแตาบ้าน อันนี้คือ
อ๋อ
คิดว่าอยู่นี่มันมีไง เพราะว่าคุยกันแล้วว่าเออของอันฟอหน้านี่ห้ามเอาไปใส่เลยเด้อเพราะว่า
อ๋อ
มันสิได้ใช้เบิดซุอันฟอหน้าเพราะว่าเราจะทำตรงนั้นมาบ่ได้แท้
อันนี้เป็นฟอร์แล้วเหรอ
ฟอหน้าเด้นี่
เนี่ย
ฟอร์ที่มัน
เออ
อ๋ออ๋ออันนี้ฟอร์หน้าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อันนี้เป็นทำไมขึ้นมา
เฮ็ดใหม่ขึ้นมาได้นี่
บ่เป็นแบบเก่า
อ๋อ
ไม่ใช่แบบเก่า
อ่ะบ่ทันได้เห็นอันนี้ดอกเห็นเป็นรูปลักษณ์ซื่อๆบ่ได้รู้ดอกว่าสิออกมาเป็นแบบใดแต่ว่าก็
เออ
แต่เห็นคำว่า ส่ำนี้ก็คือว่า โอเค
ขนลุกบ่
เราชอบแล้วขนลุกเพราะเราจะเข้าห้องน้ำ
อืม
อ๋อ
ปวด ปวดอื้อว่าซั่นเถาะ
<laughs> ไปเว้าลัดเลาเว้าลัดเลานะไปสอนเลาถ้าสอนเลาเลาสิหลงคำเว้าของเลาเด้อไปสอนเลา
งามงามงาม คนเรือเวที คนน่ะงามแล้วคนแม่พูดน่ะนี่งามโอ้ยงามเลยป้าน้ำพ่อได้ไหมป้า
พู้นน่ะพู้นน่ะ
มาปวดแท้พระเยซู
อ้วน
คือมีแต่งามงามแต่พระเยซูนี่อยู่น้ำมือน้ำข้อนี่
เราบอกให้โตไปสอนเลาให้เลาหลงคำเว้าเราบ่ได้ให้โตไปให้เลาสอ
สอว่าจั่งใด
เอาตัวสิหลง
เออให้สอเลาเออนั่นเลาฮอดไสเออนั่นให้สอเลาให้เลา
ฮอดใส่ละพวกแน่ฮอดใส่ละว่ากัน แน่ให้ใส่ละฮอดใส่ละบัดนี้
อันนี้หยอกกันเด้อพี่น้อง
ฮอดไส
เออ
เออ
เว้านัวหัวม่วน
ไปเอา ตั้งวง
โอ้
ขึ้นพ่อ
อันนี้ก็วงหนึ่งแล้วเนาะเออ
บ่ ขึ้นพ่อสมัยตะกี้สนอกว่าคือมวนแต่สนอก
โอ้ยเนาะ
เนาะ
เออ
คันได้ออกงาน
โพดโพโยธา
แม่ก็ได้ออกงานม่วนตัว
พี่น้องเรานะคะ ความคืบหน้าความเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ในวงเพชรลำเพลินของเรานะคะ พี่น้องขานี่ล่ะประมาณนี้ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแวบๆเอานะคะ พี่น้องขาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เวทีของเราในปีนี้นะคะ ฝากให้กำลังอกกำลังใจนำนะคะ วันที่ 2 ที่จะถึงนี้นะคะ พี่น้องขาเราก็สิมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝากพี่น้องนะคะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ราคา 99 คะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ในมื้อนั้นนะคะ พี่น้องเรามีรับเชิญทางคุณแม่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่นกน้อยก็มารับเชิญเราด้วยนะคะ พี่น้องเราแล้วก็พร้อมทีมงานเสียงอีสานนะคะ แม่ก็สิเอาพระเอกนางเอกมาซอยนะคะ พี่น้องเรานะคะ เอาฝากนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะทักเพจลำเพลินแฟนเพจเลยค่ะพี่น้องเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขนส่งสิลงไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะขอให้พี่น้องนะคะโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
สายมาไกลมันไฟบ่แห้งมึง